สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ทำแบบผัดนะคะ ผัดเส้นสปาเกตตี้ง่ายๆนะคะ ทุกคนเห็นไหม ง่ายมากเลยนะคะ ก็ ทำตอนแรกว่าจะทำ น้ำจิ้มนะคะ กับหมู แต่ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวเอาเนื้อหมูออกมานะคะ แล้วก็จะเข้าไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จิ้มกับน้ำแจ่วนะคะ ก็เลยทำเอาง่ายๆนะคะ เอาง่ายๆนะคะ วันนี้ หมูก็สุกแล้วนะคะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ คือเปื่อยเต็มที่แล้ว เปื่อยแบบไม่ต้องบอกใครเลยนะคะ ทีนี้ก็ผัด เส้นนะคะ อันนี้คือของพ่อบ้านนะคะ ทำให้พ่อบ้านนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ แล้วก็มีผักก็มี ปาปริก้า มีปลาย มีหัวหอมนะคะ จะไม่ทานเนื้อนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ทานเนื้อ เราจะมีอันนี้นะคะ นี่หมูที่ต้มเอาไว้เมื่อเช้านี้นะคะ นี่ก็เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะเอามาแกะเอาแต่เนื้อเนื้อล้วนๆนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ ผัดเส้นก็ประมาณนี้นะคะ สวยไหม นี่คือผัดง่ายๆนะคะ ผัดง่ายๆนะคะ แค่ ทำสไตล์ของเราเองนะคะ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะแยะนะคะ เอาที่เราทำได้เนาะนี่ไม่ใช่กุ๊ก ไม่ใช่คนที่ทำกับข้าวเก่งนะคะ อันไหนเราที่ทำได้แล้วก็ทำแต่เครื่องเคียงก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะว่า เขาจะทานไม่เหมือนเราเนาะก็ใส่แค่ อันนี้คือ อะไรนะคะ ปาปริก้านะคะปาปริก้าแล้วก็หัวหอมนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่ไข่ยังไม่ใส่อะไรนะคะ เพราะว่าเรามีเนื้อแล้วนะคะทีนี้ก็นี่คือเป็นวิธีง่าย ๆนะคะทำกับข้าวสไตล์ของเราเองนะคะ ก็ทุกคนก็อาจจะได้เห็นนะคะง่าย ๆนะคะ ก็จะไม่ได้ทำตั้งแต่เริ่มต้นให้ดูนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำแต่ว่าบังเอิญบังเอิญนะคะ เราก็จะทำเอาหมูออกนะคะ นี่ก็ เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ วิธีง่าย ๆนะคะ ก็สไตล์ของเราเองเนาะ ก็เป็น คนที่ง่ายๆสไตล์ของเราเองอยู่แล้ว ทีนี้เราก็ จะเอาอันนี้ออกนะคะ เอาหมูออกนะคะ เอาหมูออกใส่ชามนะคะ ใส่ชามแล้วก็จะแกะเอาแต่เนื้อ แกะเอาแต่เนื้อนะคะให้ทุกคนดูนะ ว่าเขาเปื่อยแค่ไหน เปื่อยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ ดูความเปื่อยของหมูนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ คือเนื้อนี่ยุ่ยเลย ทุกคนเห็นไหม เนื้อนี่ยุ่ยเลย ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ ก็จะทำอย่างนี้แกะออกแล้วก็ จะทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มคล้ายๆกับซีฟู้ดนะคะ แค่คืออยากทานอะไรที่ง่าย ๆนะคะ อร่อยๆประมาณนี้นะคะ แต่เนื้อหมูนี่รับรองว่า เนื้อยุ่ยมากเลยทุกคน เห็นไหมคะ นี่เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ นี่เนื้อหมูอยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ ต้มแบบเปื่อยเต็มที่เลยนะคะอ่าฮะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีผักสลัดนะคะ ก็เมนูนู้นก็ได้แล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นี่คือเมนูมื้อเย็นนะคะสองคนนะคะสองคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆสไตล์แม่บ้านต่างแดนนะคะทำที่เราทำได้ ทำเองกินเองนะคะ ทุกอย่างนะคะ คือเราจะไม่เมื่อวานก็ทานอาหารข้างนอกนะคะ แต่วันนี้ก็ขอเป็นเมนูง่าย ๆนะคะ ทุกคนดูเนื้อ <laughs> ดูเนื้อหมู ดูความที่เขาเปื่อยเต็มที่เลยนะคะนี่คือสิ่งที่ชอบคือประมาณนี้นะคะทำไมต้องต้มให้เปื่อยนะคะ เพราะว่าหมูนี้มันต้องต้มให้เปื่อย แล้วก็จะได้รสชาติที่อร่อยมาก แล้วก็นี่คือเมนูวันนี้นะคะ ง่ายๆสไตล์แม่บ้านต่างแดนนะคะ โอเค อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกบ้าน ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ คิดถึงทุกคนนะคะ